วันนี้มีรถมาแนะนำนะครับ Suzuki Ciaz รุ่นท็อปสุดปี สองพันสิบห้า รถวิ่งน้อยนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุ สีเดิมทั้งคัน รถบ้านมือเดียว ไม่ใช่รถประมูลนะครับ รถบ้านป้ายแดง ใช้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สครับ สีสันเงางามครับ สภาพใกล้เคียงป้ายแดงนะฮะ นะครับรุ่นท็อปก็จะมี multifunction นะฮะ แล้วก็ล้อแม็ก แอร์เป็นดิจิตอลนะฮะ ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์นะฮะ ภายในใหม่มากครับ รถวิ่งน้อยมือเดียวครับ เข้าเกียร์นิ่มครับ ออกตัวนิ่มนวลขับสบายครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ติดต่อยุ้ย ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าสาม เก้าเก้าหกเก้า ขอบคุณมากครับ